ทำไมที่นี่มันมีต้นไม้ด้วย
เฮ้ยเลโก้
จะพูดอย่างนั้นดิเออ เสียเลยอ่ะ
ไม่สนเลย ก็ดูดีเกะกะไอใบไม้นี่โคตรดูสูงแค่หัวตัวอะไรอะไรวะ
เออต้นไม้สีเออมันนี่มันพระจันทร์สีเลือดอะท่านผู้ชม
ทำไมมันมีไอ้อะไรตรงกลาง
มันบินแบบวูแบบ อืมมัน
กระดาษกระดาษปิว ก็ใจไหมแบบเดี๋ยวอนุบาลว่าสีเทียนอะแล้วก็เอาไปตัด
วู้น่ากลัววู
แล้วก็ปิวไปกับสายลม ปิวไปกับสายล้ม
ตัดไม้ดิ
ตัดไม้ดิ เฮ้ย ตัดไม้อะไรสีชมพูตัด
อ๋อ อะไรน่ะมันขึ้นเต็มหน้าผมเลย
ตัดไม้อะไรอ่ะ
ฮะ
ตัดไม้อุ้ยมันมีนี่ด้วยมุมตัดไม้อะไรอ่ะตัดแล้วมันเป็นเสียงไอ้ด้วยที่ขุดไอ้ขนแกะ
เออผู้ช่วย
เฮ้ยมีไหม
คุณได้บล็อกไม้ไหม
ได้
โอเค ซึ่งถ้าตามหลักแล้วก็ไอครับเนี่ยปกติเราตัดไม้ไม่ได้นะคุณรู้เปล่า
เอาไปไหม อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขึ้นอะไรมันนะแต่ว่า
อะไรวะ
อาจจะอาจจะมึนนิดหน่อยนะผมก็ต้องขออภัยด้วย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเรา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 
มันเป็นคอมมานะผู้ช่วย คุณอ่านภาษาเทพเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ข้างหลังอะสว่าง
ว้าย คุณคุณคุณถืออะไรอะโคตรใหญ่อะ
ผู้ช่วย อะไรผู้ช่วยข้างหลังอะ
คุณคุณถืออะไรอะโคตรใหญ่อะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณดูดิ
ผมไม่รู้ ผมก็เห็นเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรบ้างนะเอาออกไงวะเอาออกไง
ผู้ช่วย
ฉันออกไม่ได้ฉันออกจากที่นี่ไม่ได้แล้วคุณ
คุณผู้ช่วยคุณตายแล้ว ผมรู้ ใช่คุณตายแล้วแล้วผมดูซอมบี้ถือดาบไล่
ช่วยด้วย คุณช่วยผมที ผมออกจากที่นี่ไม่ได้ อ๋อ เห็นอยู่ว่าแบบ เปิดจบได้คิดว่าก็จะติดบั๊กอยู่ในนี้ตลอดชีวิตแล้ว
เออ มันคืออะไรผู้ช่วยขอบอกหน่อยผมอยากผมอยากติดรักของคุณ
มันเป็นนะ เดี๋ยวไอ้ผีขี้ก้างนี่มันอะไรผมอยู่บ้าง
โอเคเราเราต้องเตรียมตัวหน่อยก็ได้พอดีมันวุ่นวายมากเลย อ่าผู้ช่วยบอกมาดิ
เฮ้ย
เรามาขอลืม
มันมีนุอ่ะไอ้อะไรอ่ะที่ว่าเหล็กกับทองอ่ะแล้วก็ไป
ผมโดนซอมบี้ไล่ล่าอยู่ผู้ช่วย
แล้วตู้มาตอนที่คุณถืออ่ะไอ้ถือไอ้เนี้ยโคตรใหญ่อ่ะแบบ
เออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ใหญ่กว่าด้าคนอีกคุณถือได้ไงอ่ะ
ใช่ไหม ใหญ่กว่าตัวเราอีก
เออจะบอกมาเมื่อกี้แล้วนะซึ่ง
คืออะไรตามตูด
ปกติอ่ะเราจะทุบบล็อกไม้ไม่ได้นะถ้าเราทุบเนี่ยเราทุบไม่ได้นะถ้าตามหลักแล้วเนี่ยแต่นี่ทุบได้นะก็ถือว่ายิงหน่อยดีหน่อย
คุณ
เอาวัดแต่เอาวัดวัดวัดอะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
อีไร คุณ มันคืออะไร
เมื่อกี้ผมกดแล้วมันขึ้นอะไรไม่รู้อ่ะ
คุณออก ใช่คุณออกไปนะ
ออกแล้วออกแล้ว กดง่ายๆเลยมันมันมันอาจจะบั๊กหน่อยนะทุกคน
เฮ้ยตัวผมสีเขียวคืออะไรวะ อาการหนักแล้วเข้าโรงพยาบาล
มัน มันมันคืออะไรอ่ะ ปืนใหญ่นีโออาร์มสตอมไซโตเชตอาร์มตอมเหรอ
คุณหิ่งห้อย คุณหิ่งห้อย หิ่งห้อย
ผู้ช่วย
ผี หิ่งห้อย
มันตายแล้วหาน้ำมาหน่อย หาน้ำขอน้ำ
คุณก็กินไอ้นู่นดิไอ้หัวใจอะไรสักอย่างนะกินไปดิ
กินไงไม่เชื่อมันไม่ใช่น้ำมาดิผมกินเลือดคุณดีไหม
อันนี้ไม่รักษาให้
ไม่ได้มันเปลืองผมผมลองแล้วมันมันมันก็หายแน่นอนถ้าผมใช้มันเนี่ย
เฮ้ยคุณมันใส่ชุดเกราะทองมาเลย
วัด
เรื่องนี้มันนะ
เลย อยากวิ่งเร็วผมตายเนี่ย
คุณก็เหมือนซอมบี้จริงๆเลยสีฟ้าฟ้าอย่างนี้ผม
เอ
เดินเหมือนจะเกิดไปสันลอยลอยลอยเหมือนผีอ่ะ
อ แล้วคุณวิ่งคุณจะเสียหลอดน้ำแล้วผมยังคุยไม่จบเลยเมื่อกี้ประเด็นเมื่อกี้คือการทุบบล็อกไม้นะแล้วคนหลายคนอาจจะรู้กันว่าการทุบบล็อกไม้ในในมาไอครับเนี่ยปกติเขาใช้หินนะฮะ
ไม่ได้วิ่ง
คือมันแบบไอมากๆเลย ถ้าไอครับของแบบแบบแบบไม่ใช่แบบนี้นะ คือทุกคนต้องหาหินแล้วมาทุบไม้แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องทำยังไงนะ
เฮ้ยคุณดูดิ
แต่ในนี้ถือว่าดีแล้ว
คุณใครตีวะ
มันทุบแบบปกติได้เลยผมหิวน้ำ
ผม
แล้วขาดน้ำตาย
คุณ
วิ่งลงเออหิว
นิ่งไว้ อย่าขยับ
โอ้ยโอ้ย
สกอลิตัน
อ๋อแล้วก็เลยตั้นอย่าปิดชีพผมเลยเฮ้ย
ปวดทุกข์
ชื่อบอสวัดมีชื่อบอสด้วยเหรอ
จะบอกแล้วกอลิตัน จะบอกได้ไดโนเสาร์ตัวนั้นหรือเปล่า
ฆ่าผมเถอะเออผมตาย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
แล้วผมมาเกิดไหนอีกแล้วอ่ะเกิดแล้วไม่เกิดมันเกิดตรงนี้อ่ะ วุ่นวายหน่อยครับผมซื้อตอนซื้อมาจากเว็บ Dark web เอ้ย ผมเจอ เนโดซอรัสอ่ะ แล้วมันเดินแบบแบบอืมมันคืออะไรนะ
ไหนไม่เห็นมีเลือดบอสเลยเมื่อกี้
ผมผมไม่รู้เหมือนกันผมเห็นอ่ะแต่ว่าคุณไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนไม่เห็น
เออมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อุ้ยหายแล้วเฮ้ย
เฮ้ย มันต่อบล็อกได้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
ซอมบี้ผมต่อบล็อกได้ผมชอบท่าเดิมมันดีแฮะ